นี่ครับหลายท่านมีปัญหาครับเพราะว่าเมื่อเราซื้อกรรไกรมาใช้งานไปนานๆนะครับเขาก็จะหมดคมนะครับ ก็มี108วิธีนะครับที่ในการลับกรรไกรครับวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่109หรือ110นะครับ ตอนนี้ครับก็ใช้งานไปนานๆกรรไกร ของเรานะครับคมเขาจะทื่อนะครับตัดอะไรไม่เข้านะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับที่เห็นมานะครับ ก็ อีกหนึ่งวิธีที่ครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือนี่ครับเรานำ หัวน็อตตัวเมียมานะครับ จากนั้นเราสวมใส่ที่ ปลายของกรรไกรเราลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเมื่อสวมเสร็จนะครับ จากนั้นก็ทำการบิดไปที่มือจับนะครับบิดเลยนะครับ บิดเพื่อที่จะให้กรรไกรเรานะครับมีความแนบสนิทกันทั้งสอง นะครับแล้วทำให้เวลาเรา เอามาใช้งาน ก็จะตัดอะไรเข้านะครับเพราะว่า เมื่อเขาบิดมาแล้วนะครับมันก็จะทำให้แนบสนิทแล้วก็เกิดมีคมขึ้นมาครับ นี่ครับก็บิดประมาณนี้นะครับ นี่ครับเมื่อเราทำการบิดเรียบร้อยครับเรามาทดลองพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับจากที่ทีแรกนะครับไม่เข้าเลยครับตอนนี้ก็มีความคมขึ้นมานะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีที่109 110นะครับสามารถ นำไป ปรับใช้งานกันได้ตามความเหมาะสมนะครับ ก็วิธีไหนง่ายก็ ใช้วิธีนั้นนะครับก็ไม่ได้ นะครับก็ไม่ได้ให้จะจำแค่จุดของผมนะครับคือ สะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นนะครับแต่ว่าวิธีนี้ ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ทำให้กรรไกรเรากลับมาคมแล้วก็ใช้งานได้ เหมือนใหม่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ